การเริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงของลักษณะมนุษย์ดาวโบอา เมื่อเริ่มรู้ว่า มนุษย์แสงเริ่มลงมาจัดการกับพวกตน มนุษย์ดาวโบอาจะมีลักษณะมีลิ้นสองแฉก ปากพูดอย่าง แต่ประพฤติไปอีกอย่าง ไม่มีคุณธรรม จิตใจต่ำช้า โกหกปิ้นป้อน แววตาดุดันแวววาว แฝงด้วยรังสีอำมหิต มีความทะเยอทะยาน เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ตนได้รับ คือผลประโยชน์มหาศาล และเกลียดชัง พวกมนุษย์ที่ไม่ยอมฟังคำสั่งของตน ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง มีพฤติกรรมจิตใจที่ต่ำช้าเหมือนกัน ไม่มีหลักการ ไม่มีอุดมการณ์ เห็นประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้ง มีความสามารถโน้มน้าวให้หลงเชื่อ และเอาจิตวิญญาณของตนเอง เข้าไปสิงสู่ในดวงจิตของมนุษย์ได้ จนทำให้มนุษย์บางจำพวกที่มี ดวงจิตอ่อนแอ หลงเชื่อแบบงมงาย และพร้อมตายแทนพวกมนุษย์ดาวดวงนี้ มีความริษยา และมีความอาฆาตพยาบาทสูง ถ่ายทอดพันธุกรรมความโลภมาก เห็นแก่ตัว เล่ห์เหลี่ยม ทะนงตัว เบียดบังคนดีให้แก่ลูกหลาน และคนในตระกูลของตนเอง จนเป็นสันดาน และมองว่าการกระทำแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้องและดีงามของมนุษย์ดาวโบอา แสวงหาทรัพยากรจากทุกดวงดาว รวมถึงดาวโลกหรือดาวไกอา และเบียดบังเอามาเป็นสมบัติของตนเอง มองว่ามนุษย์ดาวไกอา หรือมนุษย์โลก คือชนชั้นทาส ชั้นต่ำ รวมไปถึงมนุษย์ที่หลงเข้ามาช่วยทำงานให้ ก็เป็นได้แค่ คนงานชั้นต่ำเท่านั้น ใช้เงินหรือทรัพย์สินหลอกล่อ ให้มนุษย์หน้าโง่ หลงละเลงตาม แล้วค่อยมากอบโกยเอาคืนทีหลัง การผสมพันธุ์กัน ชอบทำในแบบพิสดาร และออกลูกหลานมาล้วนมีจิตใจที่ต่ำช้ากันทุกตัว มนุษย์โบอาบางตัว สามารถอาศัยสิงในท้องมนุษย์ บนดาวไกอามาเกิดได้ ในช่วง 8-9 เดือนสุดท้าย เมื่อเติบโตมา สิ่งแรกที่พวกมนุษย์ดาวดวงนี้จะทำก็คือ การเนรคุณผู้ให้กำเนิด พวกตนมา เพราะจะรู้ว่า แนวคิด และกลิ่นสาบตัว ไม่ใช่พวกกรรมพันธุ์ที่แท้จริงของตนเอง เป็นสัตว์สังคม กลิ่นสาบความชั่วช้าและเลวทราม จะส่งกลิ่นออกไปได้ไกลมาก จนสามารถเรียกฝูงมารวมกันได้ คิดและวางแผนแต่ ในสิ่งที่มีความโลภ ไม่มีศาสนา ไม่มีคุณธรรม และกลิ่นสาบความชั่ว จะเป็นตัวเร่งเร้าให้เกิดการผสมพันธุ์กัน เพื่อขยายเผ่าพันธุ์ตนเอง ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อการยึดครองประเทศนั้นๆ มาเป็นสมบัติ และมีอำนาจของตนเอง การส่งสัญญาณเตือนมนุษย์ดาวโบอาว่า นักรบ จากมนุษย์แสงจำนวนมากกำลังลงมาบนดาวไกอา เพื่อลงมากำจัดมนุษย์ดาวโบอาให้สิ้นซาก ให้ดูบุคลิกของผู้คนบนโลกที่รังเกียจมนุษย์ดาวโบอาอย่างมาก เหม็นสาบและไม่อยากเข้าใกล้ ทำงานหนักเพื่อปราบปรามมนุษย์พวกนี้อย่างเด็ดขาด เร่งสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ เพื่อทำลายล้างอารยธรรมเดิมที่เลวร้ายของพวกโบอาให้หมดไปจากโลก จะลงมาเกิดในท้องมารดาที่มีฝ่ามือเป็นรูปกากบาทสองข้าง และเด็กออกมาจะมีกากบาทที่ฝ่ามือสองข้าง จะเกิดในท้องมารดาที่จิตถูกครอบงำจากมนุษย์ดาวโบอา เพื่อเกิดมาทำลาย ดวงจิตของมนุษย์ดาวโบอาที่สิงสู่ในจิตของมารดา เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาจะได้รับภารกิจในการดับหรือทำลายดวงจิตของมนุษย์โบอาที่สิงอยู่ในจิต ภายในของผู้คนจำนวนมาก เพราะมีดวงจิตที่เข้มแข็งมาก เป็นรูปธรรมชั้นสูงในรูปของคนหนุ่มสาวที่มีคุณธรรมสูงในอาชีพต่างๆ ที่วันหนึ่งจะได้มารวมตัวกัน ทำภารกิจใหญ่และสร้างอารยธรรมใหม่ขึ้นมา นี่คือเหตุผล ก่อนพุทธทำนายเอาไว้ว่า เมื่อใกล้จะถึงวันที่พระองค์พระศาสดา พระศรีอานเสด็จลงมากำเนิดเป็นพระศาสดาของทุกกาแล็กซี่และทุกจักรวาลนั้น จะเกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ระหว่างมนุษย์ชาวแสง กับมนุษย์ดาวโบอาในทุกดวงดาวของจักรวาล เพื่อให้จักรวาลต่างๆ กลับคืนความสมดุลกลับมา และผลของสงครามใหญ่ครั้งนี้ จะทำให้เกิดพระศาสดาองค์ใหม่ที่ถัดต่อจากพระศรีอานนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก และต้องใช้เวลายาวนานหลายกัป ดังนั้นในคำทำนายของสมาพันธ์กาแล็กซี่ ที่มีอยู่ในคัมภีร์ของทุกศาสนา และของทุกลัทธิคำสอน จึงได้เขียนตรงกันว่า การกำเนิดขึ้นของพระศรีอานจะถึงการสิ้นสุดลงของทุกศาสนา และทุกลัทธิความเชื่อต่างๆของมนุษย์ในทุกดวงดาวจะถือกำเนิดเป็นอารยธรรมใหม่ที่เหมือนกันทุกดวงดาวที่มีแต่ความสงบสุข และเป็นพระศาสดาพระองค์เดียวที่มีอายุกับยาวนานที่สุดของกาแล็กซี่ นั่นหมายความว่าในโลกอนาคต มนุษย์ดาวไกอาจะเต็มไปด้วยผู้คนที่เป็นรูปธรรมชั้นสูง เป็นผู้ที่มีแต่ชนชั้นสติปัญญาสูงส่ง มีอายุที่ยืนยาวหลายปี และมีวิทยาศาสตร์ที่เจริญรุ่งเรืองและทันสมัยมากที่สุด หลังมนุษย์โบอาถูกนักรบชาวแสงกำจัดไปหมดสิ้น คำถามคือ เมื่อทุกจักรวาลสงบสุขลง ภารกิจเสร็จสิ้นลงแล้ว นักรบ มนุษย์ชาวแสงจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบคือ ทุกคนจะกลับดาวบ้านเกิดของตนเอง และไปใช้ชีวิตที่สงบสุขบนดวงดาวของตนเอง